เกมที่อะไรเนี่ย เออ ไปเลยระเบิด ระเบิดกู ละมาไปอีกรอบหนึ่ง แตะหนึ่ง ไอ้เหี้ย ตายตายแน่เลย เกมที่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ฮะ ตายตาย เกมอะไรวะเนี่ย โป้ง เอ้ยโอ้โห มาที่เลย เออ ตาย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเข้าใจละ หมัดคือแบบโยนระยะใกล้ อะไรเนี่ย มาไหม บอก มึงไหน มึงอยู่ไหนกัน เอาไงดีวะ อ่ะไป ตายอีกแล้วกู เฮ้ยตายตาย เออ ชี้ จะตายแล้วเนี่ย โบลิ่ง โป้งไม่ โป้ง มันต้องไปเปลี่ยน เปลี่ยนจริง อันนี้ออกเลยไม่เหมือนเดิมแหละ มานี่เลยแต่ละตัว โป้ง โป้ง เออ เหี้ยมา โคตรแม่นโป้ง เออ เออโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปึ้ง ปึ้ง ไป เออตายแล้วกู ไป เออ อะไรวะเนี่ย ป้ง เอ้ย ไป ไปเลย เออ ล่วงหมดเลย ป้ามีปัญหาเอ๊ะไม่ใช่ดิฟอปป้าไปเลยฟอปป้าทำไงฟอปป้าเราเจอกันอีกแล้วนะฟอปป้าไปเลย ไป เออของใครเนี่ย ไป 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 เออมึงใครอ่ะมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย ไป ไป เออ ไป ไป ไปเออ เชี่ยตายเองงั้น แน่แล้วก็ไป ไป มึงอะ ไป โอ้ตายเลย ไป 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 เออ โอ้ยระเบิด ไป เออ ตายเลยแม่ง อันแน่ พวกมึงไปด้วย ไป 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 ไปให้หมดอ่ะมึงอะ ระเบิดกูเอาหมดอ่ะโยนหมดอ่ะ ไป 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 เฮ้ยเดี๋ยวเยอะเยอะ อันแน่ จะอยู่ตรงนั้นเหรอ อ้าวเขาปามาตรงนี้ได้ไง ไปเลย จบอนาถอนาถชีวิตโป้ง โบลิ่งเลยแม่ง โป้งเออ แน่ เล่นไปนู่นแล้ว อาเม คาเมคาเมคาเมฮ่า คาเม อะ โอ้โหไม่ คาเม ฮ่า ฮ่า คาเมคาเมฮ่า ฮ่า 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 แน่ ปังเฮ้ยเดี๋ยว มึงมาได้ไงอ่ะ ตายเลย กูแอนเอาแอนบี้มากูไม่ได้ใช้เลย เปลี่ยนจาก อันนี้ดีกว่า เป็นแอนวิวแอนวิวอยู่ไหน นี่ ตีไม่ได้เลยนอกจากโยนนะ เอาลืมไปให้อันนี้โยนไม่ได้ดีกว่า ปาไม่ได้ปาไม่ได้ ตายเหมือนกันมึงฮะ เปลี่ยนอาวุธดีกว่าคอไอ้นี่ไม่ได้ใช้เลย มาเป็นไอ้นี่ ปัง โอ้โห โคตรไก่ โอ้โห ไม่น่ากระโดดเลยหรือกระโดดไป ปิ้ว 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 อุ้ย อุ้ย ช้าวิ่ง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  โป้ ไม่ได้ โป้ ไปสองลูก เออ ปัง แน่ ชอบเครื่องมาล่า ป้อง